ดูพี่หนุ่ม กรรชัยดีกว่าค่ะ พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเรานะคะ มีเหตุต้องออกมาชี้แจงอีกแล้วล่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าชาวเน็ตค่ะ ไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ลูกสาวน้องมายูนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องที่เขาพูดกันถึงนะคะ ก็วิจารณ์บอกว่าน้องมายูน่ะน่ารักนะ แต่เวลาพูดจากับพ่อแม่เนี่ยเสียงห้วนๆ
อืม
ไม่มีท้ายคำไม่มีสร้อยคำไม่มีคะไม่มีขาคุณผู้ชมซึ่งก็มีบางคนนะคะที่เห็นเหมือนกันเข้ามาสมทบค่ะ
อ๋อไม่มีคะขา อะไรอย่างงี้เหรอ? อืม
พร้อมยกตัวอย่างครอบครัวบันเทิงคนอื่นมาเปรียบเทียบนะคะ และที่พีคที่สุดก็ตรงที่คอมเมนต์นี้คุณผู้ชมดูตามเลยค่ะ เข้าเข้ามาบอกว่านางเอาแต่ใจขี้วีนด้วย โอ้โห ซึ่งพี่หนุ่มก็ได้เข้าไปตอบกลับทันทีคุณผู้ชม สั้นๆแต่ได้ใจความว่าเหรอครับ คุณเป็นญาติฝั่งไหนผมเนี่ยทำไมรู้ดีจังนะคะ
อุ๊ย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคุณผู้ชม
<chuckles>
ก่อนจะมีอีกกลุ่มนะคะ
เออ
ที่เห็นต่างเข้ามาชี้แจงแทนค่ะ ว่าแต่ละบ้านก็มีวิธีในการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกัน เด็กที่ไม่พูดค้าขาก็ใช่ว่าจะเป็นเด็กที่ไม่ได้ไปเอ่อเป็นคนไม่ดีซะทุกคนนะคุณผู้ชม
อา
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ พี่หนุ่มก็ได้โพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวใจความว่ากราบขอบพระคุณนะครับ ที่เข้าไปคอมเมนต์ลูกสาวผม ผมจะพยายามสอนเขาให้ดีนะครับ ยอมรับว่าในความเป็นพ่อผมอาจจะไม่ได้สอนเรื่องค้าขามากนัก แต่ผมจะเน้นเรื่องไม่บูลลี่คนอื่นมากกว่าครับ ขอบคุณครับ พร้อมติดแฮชแท็กพอดีลูกสาวผมมันห้าวค่ะ ซึ่งพอเข้าไปดูนะคะ ต้นตอก็มาจากแฟนเพจของพี่หนุ่ม กรรชัยที่ใช้ชื่อว่าวันกรรชัยค่ะ โดยเพจนี้นะคะเพิ่งจะสร้างขึ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา พี่หนุ่มจะโพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับงานของพี่หนุ่มเอง รวมถึงไลฟ์สไตล์ของการเป็นคุณพ่อค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราคนบันเทิงจะได้เผยอีกมุมของชีวิตนะคะ แต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เข้าไปได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
แต่ละบ้านนะคะ มีวิธีเลี้ยงลูกแตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นก็ให้ดูที่ปลายทางดีกว่า ถ้าลูกเป็นคนดีนะคะหน้าก็จะเพียงก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะค่ะอืม
ใช่ค่ะเด็กก็คือเด็กแหละนะคะ ก็ค่อย ๆ สอนกันไป อย่าวิพากษ์วิจารณ์กันรุนแรงเลยแหม
ใช่ค่ะ อืม
หัวอกพ่อแม่สะเทือนใจ